กูเจ็บคอไอ้สัส
คำเตือน มีคำหยาบคายในคลิปน้องๆหนูๆที่เพิ่งเกิดมาบนโลกใบนี้ ควรใช้จักรยานในการปั่นเอ้ยใช้วิจารณญาณในการรับชม และควรให้พ่อแม่มานั่งดูด้วยเพื่อคำแนะนำนะจ๊ะ
โอ้เหนื่อยจังเลย ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดียุคโควิด -19 เลยมาทำงานเป็นนักสำรวจไททันนะครับ พอดีแบบช็อตไง อยู่แต่บ้านเนี้ยไททันไม่รู้จะติดโควิดได้หรือเปล่าครับน้องๆก็มาดูดีกว่าไปเลยตามหาไททันอุ้ยตัวอะไรอะฟ้าพงฟ้าผ่าด้วยฝนก็ไม่ได้ตกไปดูหน่อยแล้วกัน ตัวอะไรอะไททันโอ้โหโคตรเท่เลยพี่มีกล้ามเป็นมันๆเลยเดินช้ายังกระเต่าอะ เฮ้ย ฮัลโหล ยิ้มให้เขาไป เฮ้ส่องยิ้ม ดูดิปุ่มเกมนี้มีอะไรบ้าง ปุ่ม F Shift ได้ อ๋อเนี่ยแปลงร่างอะไรงี้ อะไรวะ เฮ้ย ฟ้าผ่าแน่เลยตัวอะไรอะผีเปรตไทยปะเนี่ยผีเปรต เฮ้ยอย่ามามึงโดนกูนักสำรวจตัวจริงโจ้ตายมึงตายเฮ้ยมันไม่ตายว่ะทุกคน เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะ เอ้า ยังไงตายไปดิมึง ให้ดูที่มีไททันอะไรให้เราเล่นบ้าง Attack on Titan นี่จะเป็นไททันจูจอมผมบอกเลยนะครับว่าเกมเนี้ยมีเนื้อหาการ spoil ในการ์ตูนนะ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ปิดไปเลย เดี๋ยวผมเล่นเอง กูไม่ได้ดู Attack on Titan หรอก แต่กูแบบอยากเล่นนะครับ มึงเจอไททันจูโจม มีไททันฟอร์มด้วยเลือกดีเลือกดีเลยอ่ะ กริชาวายเหรอคือใครวะเอเลนเคอันนี้เอเลนน่าจะดูดยานะครับติดเคเงี้ย มีเคจุดด้วยเดี๋ยวลองดู แล้วฝนตกเฮียอะไรตอนกูกำลังจะแปลงร่างเนี่ยโคตรหล่อแปลงเลยเมื่อไอตัวไหนที่มันห้าวอ่ะโอ้ยอันนี้น่าจะคอลอสซอลไททันเราสู้มันไม่ได้หรอกเฮ้ยมันกลับร่างแล้วมึงโดนกูแปลงร่างเลยแล้วว้าวกูแปลงร่างแล้ว มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่ กูต่อยไททันนกเหรอไอ้เหี้ยนี่มึงค้อหรือนกเนี่ยไอ้ซ่า โดนกูต่อยดิโดนกูต่อยดิกูต่อยดิโดนกูต่อยดิมึงจะไปไหน มึงจะไปไหน มึงจะหนีกูได้เหรอฮะมึงคิดมึงจะหนีกูพ้นเหรอมึงจะหนีกูพ้นเหรอ ตาย วายวายตายเลยตายเลย อะไรเนี่ยอะไรมึงโดนกูดิเหี้ยโดนกูกูอะ อดีตแชมป์เกม boxing ไงน้องเดี๋ยวกูลืมดูเลยปุ่มต่อสู้มีเหี้ยแล้วว่ากูคลิกแต่เมาส์อ่ะเขามี skill นู้น skill นี้กูไม่มีเหี้ยอะไรกูมีแต่หมัดกับส้นตีนเนี่ยทำไมหรอ โอ้โหโหโหใหญ่ไม่กลัวครับอ่ะแล้วกูแตกเฉยเลยตัวใหญ่มันก็ต้องเจอตัวใหญ่เหมือนกัน Colossal Titan มาฮะมึงเจอกูมึงโดนกูโค กูมาแล้ว ตัวใหญ่เหรอ หมัดขวาไปหมัดตรงโอ้โหโคตรช้าเลยเฮียต่อยใครก็ไม่โดน อุ้ยทำมาเฮียอะไรกันอ่ะมึงทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยไอ้เฮียนั่นสลบไปเลยทำอะไรอ่ะกลับร่างก่อนกลับร่างก่อนเฮ้ยนี่กูรู้อยู่สองปุ่มแปลงร่างกับกลับร่างกูไม่รู้เฮียอะไรเลยลองดูก่อนที่ทำได้แปลงร่างก่อนโดนกูแปลงร่างแล้ว ไหนก็ดูดิกดตัว E ผมทำอะไรอ่ะกดตัว R ร้อง <coughs> กูเจ็บคอไอ้สัสเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมึงทำอะไรกูไอ้เหี้ย มึงหยุด มึงหยุดเนาะมึงหยุดเนาะโดนกูเนาะมึงโดนกูเนาะ โดนกูกูจับนะ โอ้ยมึงหยุดดิกูทำเหี้ยอะไรได้บ้างวะเนี่ยตัวก็ใหญ่โอ้มันแปลงร่างออกมันจะมาต่อยกับกูดูดูเดี๋ยวดูดูมาตัวอะไรฮะต้นไม้ของพ่อปะเนี่ย โอ้ยระเบิดอะไรฮะ โอ้ กูต่อยต้นไม้เลยมึงเป็นต้นไม้เหรอฮะมึงเป็นต้นไม้เหรอตายซะหมดโอกาสโตแล้วมึงอะ